สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพังลาวพังไทยกันเบิดสุขูสุคนเดอสวัสดีดีดิวสวัสดีครับ <c oughs> วันนี้พบ <c oughs> พ,อพอกับน้องอาบิวนะครับอาดิวนะครับไม่ใช่อาบิวนะครับวันนี้ผมก็มาติดตามวิถีชีวิตของอ่ะเอวันและก็ไอ้แก้วกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมานี่โอ้น้องดิวอาดิวโอ้บอสใส่เสือ้อพี่น้องภาษาไทยก็ได้เนาะ เมียดูชายเชื่อเราเยเอ้ามืาอนี้เขาสิมาอัปเดตเอเวนเพิ่นจากเพิ่นเห็ดยังพี่น้องมืาอนี้ก็ได้ว้าวมันกำลังขุดอย่างเนาะสบายดีเลยสบายดีโดยสบายดีเห็ดยังเนาะนี่ชมอันนี้เสาหื่นโอ้มันเป็นขุมโดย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 คันธังโอ้หาเทเสาหื่นพี่น้องปัา ลาพ่นตกน้ำม,มนันอีกเขาเอ้วั <c oughs> นพ่นขยันขยันพองพี่น้องก็ได้อพองพี่น้องเนาะทางนั้นจะพ่นเห็ดยังเนาะพี่น้องเนาะเอ้าไปทำไทยอันทางไอแก้วกันพี่น้องกันเห็ดยังพี่น้องเกันขยันแท้เนาะตอนแรงๆพองพี่น้องก็ได้เดี๋ยวเ้าสิไปอัปเดตทางออไอแก้วแล้วเอวันพี่น้อง ว้าวเป็นเห็ดหยังนาะนี่สบายดีเด้อดเห็ดหยังออมตะโอ้เพิ่นกําลังอันนเนาะสิออมตะนางเด้เนาะวาหลายไข่อยดบดนี้หาตะปูก่อนดเอ้าไปพี่น้องเนาะมาอัปเดต่าวๆให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะอ้าตพี่น้องไอ้แก้วเพิ่นกําลัง เฮ็ดอ่าใส่ตานางพ่อพี่น้องเนาะโอ๋โดดๆไปๆเฮาไปเบิ่งคนอ่าดุมันก่อนพ่อพี่น้องนะทางนั้นปล่อยให้อ้แก้วเพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นยังยุงๆอยู่พ่อพี่น้องเนาะฮ้อนๆโดยฮ้อนเนาะเอ้ามื้อนี้เฮากติดตามวิีชีวิตของเอวันก่อนพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นกำลังตักอขนานขี้ดินนะ้อมาทมเสาเพื่อน,นพี่น้องเพราอเพิ่นว่าเป็นคุมนะ่มเนาะโอ้ดูดูหักเลยเนาะน,ะนี่เห็นปะพี่น้องคนขยันเนาะอะเดีย <laughs> ว่าควาันไฟโอ้ควันเผาเนานะขี้เลยพี่น้องเนจูดขี้เลยพี่น้อง เด็กเพื่อเฟินกับกลยสิอาสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้กะติดตามวิธีชีวิตของเอื้อเฟินก่อนเนาะคนพี่น้องคนดุเนาะคนดุมันเนาะคนพี่น้องนุมานดองหนุมาดานพักกันนะคักเพิ่นเฮ็ดพอพี่น้อย กำลังนี่เานาะบอลนี้โดยสาร <c oughs> บัดนี้ผู้โดยสารก็มาด้วยเนาะพี่น้องบรรยากาศ<ล>ตอนแรงๆก็ได้ดีดีเนาะพี่น้องคักคักคักพี่น้องเอ้ยนี่แหละคนขยันที่แท้จริงพี่น้องพ,พอแล้วเอื่อยวันเพิ่นเนาะ ทงได้แจงแล้วนี่แจงทางนี้เนาะแจงเนาะพี่น้องเมันเอาส่วนเลยนีนย่ส่วนใส่รถเพลนเนาะรถเข็นพ่อพี่น้องดุมันขนาดาใหม่ยังเนานะพูดทางไอ้เพลนกับตอกตะโบตอกตอกอยู่เพลนพี่น้องทางนี้กับสุดยอดอันอนี้ขอบคุณนี่ nhục bộ thêm coi hay lợi là... à, khoản phi nông à, chút nhọt phong mấy phi nấu cái đây nâng tháng bắt thôi, bắt thôi, bắt thôi, bắt หลักสิมาทายทางอ้ายเพิ่นเพิ่นกำลังเห็ดอาหัวอยู่เพื่อนพี่น้องติดตามวิธีชีวิตอาเอวันวันนี้เนาะพี่น้องตัวออกกําลังกายเลยเนาะเฮาก็หากามาแต่นาคือกันมาแตะวันกาหวากาเราบอแมนหวานกาแล้วมื้อนี้และหวานมีน้ำได้ติดโบด้มีแล้วดูดเอาแล้ว

chắc thai đây phía nóng mình đủ bất này <laughs> hãy mà bưng thằng ai kéo phía nóng à, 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 à. đang có lăng xay tàn nàng giúp oh, oh, oh. nhỏ sụt nhọt phía nóng à, và đi đường đấy nọ vâng xì đường ต้องมีสองคนดึงเนะพาะผ้าผ้าผ้าเอาสิวางกองสิดึงซอยกันตัวกระสันมันกับโบเค้งหน่อยเนาะเอาเอาเอากระดึงซอยเล็กเล็กเล่นน้อยพี่น้องเนาะ đường sợi Đây bà Xoay xoay lược ăn Ây Đây bà Đây Tập bụi nhai nữa Tập bụi xịp Tập bụi xịp Đâu ใส่ตะนางพอมีพี่น้องอ <laughs> ตอกตัว <laughs> เอาเอากะซอยไอ้เพิน่นเพื่อนพอมีพี่น้องเนาะได้เลือ่องได้เลือ่องโอ้สบายดีอยดไอไอคอนเนาะพี่น้อง

ดูว่าคนจะยุดไม่ใช่ลองยุดกัดผมเนาะดูยุดเพราะว่าเมื่อวานในเปิดยุดแต่ว่าไม่นี้หันออกไปวันกาก็เลยยุดถ้าว่าเป็นย้ำให้ยามน้าเจ้าก็ยุดบ่กแม่โอ้คิดว่าเปิดตลอดบ่แม่นเนาะเปิดบ่ได้ถ้าว่าหอนยาหมาเกี่ยวเอ้ยดำหน้าหล่ะก็คือยุดเปิดบ่ได้จะสีโบเซียลูกค้าบ่หรอโบเซียข่าว่ามีอัน มีห้างอีกห้างหนึ่งนี่อาจจะเสียอ,อ,อ,อ่ะอดีตพิธะห้างเจ้าฮันเดียววันนี้แมนแมนโอ้คือวันยังโชคดีได้มันกกมีอยุสองห้านนละ้วฮดิแต่ว่าข้าเจ้าข้าเจ้าแบบไม่ค่อยได้เปิดไปโอ้แบบปิดปิดเปิดแมนแมน,แมนตัวน,นี้แหละเห็ุในเนสียลูกค,คา<ม>้าคิบพ,พ,พี่เปิดนี่จำคำนี้ดูการลงคลิปนะฮะถ้าลงอายุย้อนคนแก่อยากมีคือกันแมนเพราะว่าเราโดนทะนึงกะพอได้กะว่าอยากเบิ้งไปเลยเนาะ สม่ำเสมอเหตุยังกระามแต่ธุรกิจยังกระามแต่ต้องสม่ำเสมอยต้องใส่ใจโอ้หยุดเนาะแมนมือเดียวแล้วเาหยุดฮะบูมีคนเห็ดเหมือนบ่โดบูมีบูมีคนเห็ดนั่นส่วนลายนี่ยข้าเจ้าบ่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 มักนะเอาง่ายๆคือแบบอาชีพตัดผมเหมือนมันมันบูเป็นอ่าแปลว่าเขาเอิ่นว่ามันแบบไปใช้บ่ได้ฮะนะเอาง่ายๆอาชีพตัดผม บางคนกะไปว่าอยู่บ่ได้ในห้าก็ต้องได้ไปฮะนะแต่ว่าเ้าหันอยู่ได้นะฮะแต่ว่าในอนาคตนี่นจุดสูงอาจจะมีหันขึ้นไม่เรื่อยเนาะแม่อาจจะมีมแต่ว่าเา้าวกะเปิดก่รหลักก็ได้เปรียบเพิ่นว่า <c oughs> แม่เขาเปิดก่รหลักได้เปรียบใจในการปีบมือต,ตัดผมเขาป็นจะอยูตย่ตล,ตลอดไปแม่เ <c oughs> มื้อนี้ก็ไล่ยุดลูกค้ามาแต่ว่าเ้ากะโทษบริษัทคน อ้อฮอยูฮอตตัวเพิ่นกะฮากะปิดเลยก็เลยว่าบอเปิรซะอ่ะมืน่นทาม,มืน่นมือไม่เนาะแมนเพราะว่าฮอกะแบ่งเวลาไปถ่ายคลิปแน่ส่วนห้าโมงแรงกับไปถ่ายคลิป เพราะว่างานดองก่นหบัแม่งานดองยังมีงานดองในเขตที่นี่มีมีเซอร์แบบว่าโอเคเลยสำหรับละครนาะคนบริติเดือนมูมาที่ี่ดอกหักลายคนบริติต้องเดือนสองเรือสามโอ้โดยโดยโดยเปิดว่าคลั่งแต่กันเสี่นะแต่ว่าทางนี้บริการคลั่งเลยมักหักกันในขว่านแทงเลยสะดสบาย คนมังอิระสราต้องลมัล้มอย่างนี้แม่แม่มักยไดตงแยได้ขับรู้การที่เขียนเรีบ้แต่คล้มอย่างเดียวถ้าว่บปูหาตายเสียในวันนั้นนัเยแม่อันนี้คือหู้น้ำงจุยนะคีอ้องหเป็นชางหู้ใหม่เลยทีเดียวแต่พอมาอยู่จุดมระดับทเขาทางนั้นดทางนั้นก็มีแต่เดือนสองเนาะเดือนหนึ่งเดือนสเดือนสเดือน องนีคิดเนโนเนดแทางนี้บจักเดือนกบบนาวบคนนวันวันดีนะก็เธอว่าโอเคมาไปมันนี้ก็มาดึงตะนางใส่ไอ้แก้วนะพี่อนะ้องเนาะ ก่อชีบรเห็ดเอาติดไปหาก่อชีบรอยอมไปหาเห็ดโอ้ไปหาเห็ดปวกเบิกงนี่เอาไปเนี่แตนตอดว้ารู้ไปร้องไอ้เพื่อนแตนตอดไปนี่ตายไปนี่บอกกันแล้วแล้วเนาะแมนกับริคายแล้วพอได้กินแล้วโอ้พอได้อยู่ได้กินเนาะเราสิคายกะแห้งข้าได้หลายก็จะคายเยู่แมนเพราะว่าหาให้สร้างสร้างเฮือนเพื่อนเ็นาะสร้างคิดเองแน่แมนเราจะ กันซื้อตลอดนหนิครูไหวได้ไหวได้อยู่ได้กินแล้วแมนแมนแมนส้มเซอร์ส้มเซอรสมเฮ่าธรรมชาติแล้วฮะแมนฮู้ฟาโร่ฟาโรอ่าเพิ่นกะขยันขยันกะได้อุยเอ้าดึงซอยแบบนี้บ่าวบัวกะมาซอยอ้าเพิ่นฟาโร่เนาะมันนี่ก็ได้ได้ปะให้มันแข็งถึงนั่นมันยังบมดในแข็งแล้วมันหลุดโพด่มาแล้ว่าจังไน โอ้เด oh. oh, oh, no, ี๋ยวเาเพื่อทอมป็นเปดอกไปหน้โอ้ดดดโอ้นน้อบังบรรยากาศเฮือนพนกรได้ดีดีแกวก่ยันขยันไปหน่อเอเห็ดเก็ไปหาเห็ดดยอันนี้เห็ดยังออกอยู่อ่ะกระพอให้หากระพอได้กินเนาะโอ้โดดๆดอ้าาามืาอาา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 าเาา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  โอ้นี่สุดยอดสุดยอดนะพี่น้องอาต้องคนขยันต้องได้ดีืไปพี่น้องมันนี่ก็ได้ว้าต้องบอกไอ้ชีเฮ็ดให้มันแล้วทั้งหมดนะโอ้โหเดือดไปนั่นไปนี่เนาะแม่นั่นแหละแม่เข้าประชานแล้วแม่กันบาหากินกับโบได้เนาะที่นี้แหละอันน่นอันนั้เอฟซีเพิ่นว่าโบให้เจ้าตัดเพิ่นว่า ไม่เจาะโตที่นี่ล้ามนอนโอ้เอฟซีไหวจะตัดเด้อไหวจะตัดน้องเออพอดีแล้วถึงนี่ตัดแบบว่าตัดแต่งอะไรคอยไขแล้วนะโอ้เคแล้ยอู้ห่วยอะไรพี่น้องตัวหนึ่งไขแล้วเนี่ยเราขยันมดพัวเมียก็ได้ทั้งพัวกับขยันทั้งเมียกับขยันเป็นพี่อนอนเออ อมาเบิ่งลบเหล่าเพื่อนเพื่อนกันพี่น้องนี่เพื่อนเพื่อนกะงามพี่น้องสไตล์แบบนี้เนาะสไตล์แบบแบบได้พี่น้องสไตล์แบบโมเดิร์นแบบพี่น้องก็อิแบบอู้คากนั่นนาะพี่น้องทางนี้ก็คือทางเกยออกนะพี่น้องเนาะแบบว่าโอ้แบบว่าห้องฝักพรอนเอาไงทางนี้เนาะพี่น้องเพื่อนเฮ็ดก็ได้ฮะพี่น้อง บรรยากาศกันแนล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สีมืดๆแล้วเนาะพี่น้องกะโอเคพ่อแม่พี่น้อง,อองตอนนี้เฮากัมาติดตามวิถีชีวิตของอ่ะเอวันแหละกับไอแก้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นกันกนขยันเนาะพี่น้องเนาะทั้งผัวกัขยันทั้งเมียกัขยันพ่อแ่พี่น้องมือนี้กันแนละ้ เฮากะมาติดตามวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะกะจักสิถ่ายยังให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมพี่น้องเนาะอ่าบ่าวบัวกะอ่าอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะกะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮากะจักสิว่าอย่างพี่น้องเนาะกะคลิปนี้เฮากะสิกล่าวคำว่าเนาะกะสิขออัมลาพ่อแม่พี่น้องเนาะจังได๋กะบ่าวบัวกะสิขอขอบคุณลงนาพ่อแม่พี่น้องที่เขารับชมอ่าคลิปบ่าวบัวเนาะ แต่ต่อแต่ตนจนจบพี่น้องเนาะดูอ้าวสำหรับคลิปนี้เฮากะสิขอลำลาเลยเด้อพื่อนพื่น้องเนาะก่อนอื่นก็นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้บ่วบัวในเด้อพี่น้องเนาะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพี่น้องเนาะเอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอ,อกล่าวครัว่าสวัสดีครับสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย